สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิเอาฮะสวนสาธารณะครับที่อบจ.เชียงรายจัดครับริมน้ำกกครับอันนี้คือ งานดอกไม้ที่ผ่านมาแล้วครับอันนี้คืองานดอกไม้บานริมน้ำกกนะครับพี่วุฒิจะลงคู่ขนานไปกับเชียงรายดอกไม้งามครับซึ่งขณะนี้กำลังจัดอยู่นะครับที่นู่นก็ดอกไม้สดๆเลยครับแต่ณบริเวณแถวนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับบางจุดก็มีโรยลาโรยไปบ้างนะครับแต่ว่าบางคนที่ยังไม่ค่อยได้มาเที่ยวสวนดอกไม้ครับเข้ามาที่นี่ก็ยังว้าวอยู่นะครับก็ยังสวยอยู่นะครับถึงได้บอกว่าเรามาเชียงรายครับเราจะได้2สถานที่เลยครับสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่เขาจัดงานผ่านไปแล้วนะครับเขาจัดตั้งแต่ ช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึง 6 ธันวาคมครับเขาก็หมดงานไปแล้วฮะแต่ว่ายังเข้ามาดูฮะยังมีดอกไม้บานนะยังสวยอยู่ครับตลอดเดือนกุมภายังเข้ามาได้นะครับเราเข้ามาณสถานที่แห่งนี้เสร็จแล้วครับเราก็ไปที่เชียงรายดอกไม้งามนะครับที่หาดทรายนคร เชียงรายแห่งนั้นนะครับอันนู้นเป็นอุโมงค์ดอกไม้เป็นหนอนอย่างที่พี่วุฒิลงไปแล้วนะครับเห็นไหมครับอันนี้ขนาดว่างานก็ผ่านไปแล้วมันก็ยังสวยงามอยู่นะครับถึงได้บอกว่าอยากจะให้ทุกคนครับมาเชียงรายก็ไม่พลาดครับมีเวลาว่างครับแวะมา2ที่เลยครับที่แห่งนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับถือว่าสวยประมาณเหลือประมาณสัก 75% นะของดอกไม้ที่ยังสวยอยู่ครับแต่ว่าพวกลิลลี่หรือทิวลิปอะไรต่างๆอันมันก็โรยลายโรยไปหมดเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าที่บางส่วนที่มันยังก้านยังแข็งดอกยังแข็งอยู่ก็ยังมีให้ชมอยู่นะครับก็ถือว่า ยังสวยงามครับยังถ่ายรูปออกมาได้สวยงามนะครับพี่วุฒิก็เลยมาถ่ายเอามาเป็น guideline ให้ทุกคนครับมาเชียงรายครับ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้มาดูฟาร์มงามประมาณ 75% เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปดูที่เชียงรายดอกไม้งามครับอันนั้นโอ้โหว้าวว้าวว้าวเลยครับพี่วุฒิก็อยากให้ทุกคนครับมาเชียงรายจะได้มาสวนดอกไม้ทั้งสองแห่งนะครับก่อนที่ณสถานที่แห่งนี้จะโรยลา ไปนะครับก็มันจะได้มาถ่ายรูปเอาไปเก็บเป็นที่ระลึกครับสวยครับถึงว่าเราไม่ได้มาในช่วงเขามีงานก็จริงอยู่ครับแต่มาณเวลานี้ครับดอกไม้ก็ยังสวยยังงามอยู่นะครับพี่วุฒิก็เลยขอเชิญชวนครับมาเชียงรายมา2แห่งเลยครับมาดูที่มัน drop ก่อนนะครับแล้วเราเข้าไปดูที่ว้าวๆฮะที่หาดทรายนคร เชียงรายแห่งนั้นนะครับเขาจัดจนถึงวันที่16กุมภาพันธ์นะครับสวยมากฮะสวยครับ มาหน้าหนาวครับมาหน้าหนาวมาเชียงรายมาดูดอกไม้บานดอกไม้งามครับที่มี2แห่งนะครับเขาเริ่มจัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนครับจนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ16กุมภาพันธ์ครับ2แห่งครับ2แห่ง2ที่นะครับเช็คดูให้ดีๆนะครับเดี๋ยวคิดว่ามาสถานที่แห่งนี้เอ้ยทำไมมันความสวยงามไม่เท่าไหร่นะครับตอนนี้เขาจัดก่อนครับเขายังเหลือความสวยงามอยู่ประมาณ 75% ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะพี่วุฒิก็ยังถ่ายให้ทุกคนได้เห็นครับถึง มันจะโรย ลาไปบ้างครับ แต่ก็ยังคงความสวยความงามครับ รอทุกคนครับมาเชียงรายมาเที่ยวครับ มาเยี่ยมเยียนครับณที่สวนสาธารณะริมน้ำกกครับ ใกล้ๆกับอบจ.เชียงรายนะครับ และอีกหนึ่งแห่งก็คือที่หาดทรายนคร เชียงรายนะครับ อันนั้นก็สวยครับ อันนั้นสวยมากๆครับ อันนั้นยังไม่หมดอายุนะครับ ดอกไม้ยังสวยงามครับ ยังมีอุโมงค์ดอกไม้อุโมงค์หนอน สวยครับ รอคอยทุกคนที่มาเยี่ยมมาเยียนเชียงรายแห่งนี้นะครับพี่วุฒิก็เอามาลงครับเป็น guideline ในการท่องเที่ยวครับ ตรงนี้ก็ยังมีน้ำตกอยู่เห็นไหมน้ำตกก็ยังสวยครับ ธรรมชาติยังสวยงามอยู่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆครับ